อาริเมะ เปิดภาคใหม่มาที่ไซตามะกับจีนอสเพื่อจะกลับจากช้อปปิ้ง และอีกด้านหนึ่งก็มีปีศาจสัตว์เลื้อยคลานออกมาอาละวาด แต่มันก็ดันซวยมาเจอกับคิงฮีโร่คลาส S ที่เดินผ่านมาพอดี แค่ได้ยินเสียงหัวใจของคิง ปีศาจก็ถึงกับหมอบกราบกันเลยครับ โอ้โหฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเก่งขนาดนี้เชียว แต่ถึงแม้หน้ากับลุคพี่แกจะโหดขนาดนี้นิสัยของพี่แกกลับดูนุ่มนิ่มใช่ สาเหตุที่พี่แกมาแถวนี้ในวันนี้ก็เพราะมาซื้อเกมจีบสาวครับ <laughs> พอเห็นคิงที่เดินผ่านไปจีนอสก็บอกกับไซตามะว่านั่นคือคิงไม่ผิดแน่ครับทันใดนั้นก็มีปีศาจเครื่องจักรปรากฏตัวออกมา เป้าหมายของมันก็คือคิง ถึงแม้ว่าคิงจะใช้คิงเอนจินแต่ปีศาจเครื่องจักรก็ไม่กลัวอะไรสักนิด ว่ากันว่าคิงเอนจินก็คือเสียงหัวใจของคิงที่เต้นรัวๆจนได้ยินออกมาข้างนอก ใครที่ได้ยินเสียงนี้ไม่สามารถรอดไปได้สักราย พอเห็นมันไม่กลัวคิงก็เลยขอตัวไปฉี่ก่อน ถ้าเอาไว้จะสู้ได้ไม่เต็มที่ หุ่นยนต์มันก็ยอมครับ บอกว่าถ้าคิงมาช้าฉันจะฆ่าคนแถวนี้รอ และภาพก็ตัดไปที่ห้องน้ำสาธารณะแห่งหนึ่ง คิงในห้องน้ำนี่ตัวสั่นหวาดวิตกหมดสภาพฮีโร่คลาส S เลยโถโถโถ ที่ผ่านมาเขาก็แค่โชคดีไปอยู่ในที่ที่มีคนมาฆ่าปีศาจพอดีเท่านั้น แล้วพี่แกก็รีบวิ่งกลับห้องไปอย่างไวเลย ด้านจีนอสก็กำลังต่อสู้แทนคิงอยู่พร้อมกับบอกให้ไซตามะกลับไปก่อน คิงที่กำลังจะเล่นเกมคลายเครียดนั้นก็ได้เจอกับไซตามะที่กระโดดขึ้นมาถึงชั้น 22 โอ้โหเฮียไปโดดขึ้นมาไงวะนะ และตอนนั้นเองก็ดันมีปีศาจนกยักษ์พุ่งเข้ามาชนห้องของคิงจนเละเลยไซตามะใช้มือรับเอาไว้แล้วก็หันมาถามคิงว่าเอาไงจะสู้ไหมมันมาถึงที่เลยนะ ไม่มีทางเลือกแล้ว คิงก็เลยสารภาพกับไซตามะว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้แข็งแกร่งเลยแค่ถูกคนคนหนึ่งช่วยไว้ตลอด พอชาวเมืองมาเห็นก็คิดว่าเขาเป็นคนจัดการเอง จริงๆแล้วเขาไม่ได้แข็งแกร่งเลยสักนิดไม่เลยแม้แต่น้อย พอเงยหน้าขึ้นมาก็พบว่าไซตามะจัดการนกยักษ์ไปแล้ว และคนที่ช่วยคิงมาตลอดก็คือไซตามะของพวกเรานี่เองครับ โอ้โห เท่จริง ๆ เลย คิงถามไซตามะว่าไม่โกรธเลยเหรอว่าที่ผ่านมาเขาเป็นคนแย่งผลงานไซตามะไปหมดเลยไงไม่เป็นไรหรอกไว้จะแวะมาเล่นเกมด้วยนะบ๊ายบาย ด้านจีนอสพอชนะหุ่นยนต์ตัวนั้นได้ก็สะบักสะบอมมากเลยครับ กลับมาหาดรคุเซโนะเพื่อจะดัดแปลงเอาชิ้นส่วนจากกลสังหารมาใส่ให้ตัวเอง รับรองเทพขึ้นเยอะแน่ ที่สมาคมฮีโร่พวกเขาได้เรียกผู้ก่อการร้ายมาเพื่อประชุมอะไรสักอย่าง แต่ก็ถูกโซนิกแฉแผนงานประชุมหมดเลยครับ ว่าที่เรียกมาวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าพวกฮีโร่ต้องการขอความร่วมมือในการรับมือกับภัยพิบัติ และโซนิกก็ชิ่งออกมา เขาต้องการแค่ต่อสู้ล้างตากับไซตามะเท่านั้น ไม่ใช่แค่โซนิกที่ตามหาไซตามะคนเดียวเท่านั้นนะครับ มีฟูบุกิฮีโร่ rank A อันดับหนึ่งนางเอกก็ตามหาไซตามะด้วยเหตุผลบางประการเช่นกันตัดกลับมาที่งานประชุมวายร้ายได้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาจัดการฮีโร่คลาส A ที่คุ้มกันงานนี้ได้อย่างง่ายดายแล้วก็จัดการพวกวายร้ายที่มาประชุมจนเกลี้ยง ฉันกาโร่เป็นปีศาจฉันจะล่าฮีโร่ทั้งหมดเลย นี่แค่เริ่มต้นแล้วไว้เจอกันบ๊ายบายด้านไซตามะก็กำลังเล่นเกมของคิงที่แอบจิกมาแบบเมามันจีนอสที่ล้างจานอยู่ก็สัมผัสได้ถึงความเร็วมหาศาลคาดว่าเป็นปีศาจแน่ๆอาจารย์กำลังยุ่งอยู่เดี๋ยวเราไปจัดการเอง พอออกมาจากห้องก็พบว่าเป็นโซนิกเขากลับมาล้างมือกับไซตามะ นี่เจ้าหุ่นยนต์ไปเรียกไซตามะมาสิไซตามะที่กำลังเล่นเกมอยู่ก็ถูกฟูบุกิเรียกออกมาพบหน้าห้องเจ๊แกมาเพื่อชวนไซตามะเข้าร่วมกลุ่มก็ตามนั้นแหละครับเฮียแกปฏิเสธพวกลูกน้องของฟูบุกิก็เลยจะเข้ามาสั่งสอนอ่ะก็ตามนั้นแหละครับให้ภาพมันเล่าเรื่อง <laughs> นี่เธอน่ะทำแบบนี้ไม่ดีนะรู้ไหมฟูบุกิ ฟูบุกิก็ไม่ยอมครับใช้พลังจิตเรียกพายุออกมาสมกับฉายาพายุหิมะนรกรับไปซะแต่เฮียไซตามะก็ไม่เป็นอะไรสักนิดพร้อมกับกล่าวสอนไปหนึ่งช็อตและตอนที่กำลังสู้กันอยู่นั้นไซตามะก็เหลือบไปเห็นโซนิกกับจีนอสแล้วก็ตูมผลจากการระเบิดเล่นเอาฟูบุกิเกือบม่องแต่ได้ไซตามะช่วยเอาไว้พอเห็นจีนอสเจ๊แกก็งงฮีโร่ระดับ S มาทำอะไรที่นี่เนี่ย อ๋อฉันเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ไซตามะน่ะ ไงงงไปอีกหนึ่งเด้งระดับ S จะเป็นลูกศิษย์ของระดับ B ได้ไงกันตอนที่จีนอสจะสู้กับโซนิกตอนนั้นไซตามะก็ห้ามเอาไว้ คือปล่อยให้นายระเบิดพลังอีกบ้านของฉันได้เละกันพอดีไซตามะบอกว่าโซนิกมีเป้าหมายก็คือเขาเดี๋ยวเขาจัดการเองถ้างั้นฉันจะจัดงานศพให้แกอย่างงามเลยไซตามะถ้าไม่ตายสุดยอดพิธีศพร้อยเงาโซนิกเคลื่อนที่ไปมาด้วยความเร็วสูงจะเกิดเป็นร่างแยก10 ร่างไซตามะที่เห็นดังนั้นก็ทำบ้างครับกระโดดสลับข้างไปมาแบบจริงจังด้วยความที่ไซตามะเร็วกว่าก็เลยแยกร่างได้เป็นร้อยโซนิกนี่ถึงกับเวอร์เลยแค่ขึ้นกระแทกก็เล่นเอาโซนิกนอนหมอบฝากไว้อีกรอบหนึ่งนะไซตามะ <laughs> กลับมาที่ห้องของไซตามะฟูบุกิก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังทั้งเรื่องที่เธอเป็นน้องสาวแท้ๆของทัตสึมากิและเหตุผลที่นางและฮีโร่หลายๆคนไม่สามารถเลื่อนไประดับ S ได้นั่นก็เพราะว่าฮีโร่ rank A อันดับหนึ่งหน้ากากหวานนั่นเองครับและตอนที่ทุกคนกำลังเครียดๆกันอยู่นั้น นี่ไซตามะชินายแอบจิกเกมของฉันมาใช่ไหมเนี่ยเออขอโทษนะคิงฉันเผลอ save ทับของนายแถมทำปุ่มพังนิดนึงด้วยอ่ะอ๋อฮอจิกของเขามาไม่พอแถมทำของเขาพังอีก <laughs> ฟูบุกินี่เหวออีกแล้วครับทำไมระดับ S ถึงสนิทกับระดับ B ได้ล่ะถ้าฉันได้เป็นเพื่อนกับเขาล่ะก็ตอนแรกจะมาชวนเขาเป็นลูกน้องโถโถโถด้านสมาคมฮีโร่กำลังตั้งชื่อฮีโร่ให้กับจีนอสและไซตามะของจีนอสก็คือไซบอกปีศาจส่วนไซตามะก็คือหัวล้านผ้าคลุม <laughs> ที่สำนักของแบงเขาได้ไล่ศิษย์เอกของสำนักอย่างชารอนโคออกจากสำนักไปด้วยเหตุผลบางอย่างชารอนโคก็เลยมาขอคำปรึกษากับไซตามะที่ห้องจีนอสก็บอกว่าเขาพอจะเดาได้เรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับนักล่าฮีโร่กาโร่แน่นอนเลยตอนนี้สมาคมฮีโร่ได้ออกหมายจับกาโร่แบงก็เลยอาสาไปตามให้เพราะเขาไม่อยากให้ชารอนโคมาเสี่ยงด้วยก็เลยไล่ออกจากสำนักไปซะเลยแล้วภาพก็ตัดไปที่กาโร่เด็กเบียวผู้อยากเป็นปีศาจตอนที่กำลังจะจัดการกับมูเมงไรเดอร์นั้นก็มีฮีโร่กลุ่มแทงท็อปเข้ามาหาเรื่องแถมพวกมันยังพาหัวหน้าใหญ่แทงท็อปมาสเตอร์มาด้วยครับโหดมากต่อยกาโร่ไปหนึ่งหมัดเล่นเอากาโร่ถึงกับเลือดกำเดาไหลเลย โอ้โห ระดับ S งั้นเหรอชักจะตื่นเต้นเกินไปแล้วเพราะว่ากาโร่ตอนนี้มันอยากจะวัดเต็มแก่แล้วว่าสู้กับ rank S ได้หรือเปล่าตอนแรกกาโร่ก็เสียเปรียบอยู่บ้างครับแต่พอเขาใช้วรยุทธ์หมัดสายน้ำทลายหินเท่านั้นแหละย่าๆๆๆก็สามารถชนะแทงท็อปมาสเตอร์มาได้ในที่สุดแล้วพี่แกก็ยำพวกของแทงท็อปมาสเตอร์รวมถึงมูเมงไรเดอร์จนเละชารอนโคที่แอบซุ่มดูอยู่พอจะออกมาช่วยก็ไม่รอดโอ้โหไม่น่าออกมาเลยด้านปู่แบงแกก็นัดกับพี่ชายของแกปู่บอมเพื่อออกไปตามล่ากาโร่ก่อนที่จะมาที่นี่ปู่บอมต้องไล่ศิษย์ออกทั้งหมดเลยครับลงทุนจัดแต่พอมาถึงที่เกิดเหตุก็ตามกาโร่ไม่ทันซะแล้วครับมาช้าเกินณที่โรงพยาบาลเซตามะมาเยี่ยมมูเมงไรเดอร์แล้วก็เจอกับแทงท็อปมาสเตอร์แทงท็อปแกก็เล่าให้เซตามะฟังว่ากาโร่มันมีศิลปะการต่อสู้ที่เก่งมากๆทุกการโจมตีของกาโร่มันโจมตีที่จุดตายต่างกับสัตว์ประหลาดที่เน้นกำลังเป็นหลักแล้วไซตามะก็มาถามชารอนโคเรื่องศิลปะการต่อสู้ชารอนโคก็เลยให้ตั๋วประลองยุทธที่เขาสมัครเอาไว้ให้ไปดูเพราะมันสามารถใช้เป็นตั๋วเข้าชมได้ด้วยแต่ห้ามปลอมตัวเป็นฉันเข้าไปแข่งเด็ดขาดเลยนะไม่งั้นนายโดนอัดเละแน่ตัดไปที่กาโร่เขาได้มาหาเป้าหมายต่อไปของเขานั่นก็คือบอลทองฮีโร่ระดับ A แถมยังมีฮีโร่หนวดสปริงมาช่วยบอลทองอีกแรงหนึ่งแต่ถึงยังไงยังไงก็ไม่คณามือกาโร่เลยสักนิดครับโถโถโถ หลังจากที่ล่าฮีโร่ระดับ A เสร็จกาโร่ก็ไม่อารมณ์ดีขึ้นเลยสักนิดแล้วจู่ๆไซตามะก็โผล่มาแล้วก็พูดกับตัวเองว่าโอ้ยเจอสักทีหาตั้งนานแน่กาโร่ก็นึกว่าไซตามะพูดกับเขาคิดว่าเป็นพวก rank ต่ำมาล่าตัวเองเพื่อหวังผลงานแน่นอนจึงจัดการฟาดฝ่ามือไปที่บ่าของไซตามะเต็มแรงนี่แน่ทำอะไรของนายเน่ะไถเงินเหรอหลีกไปสักคนจะซื้อของฟาดคืนไปทีเดียวเล่นเอากาโร่ถึงกับสลบไปเลย <laughs> อ๋อที่แท้เฮียของเราก็มาซื้อวิกนี่เองครับและเหตุผลที่เฮียมาซื้อวิกก็เพราะว่าเฮียจะปลอมตัวเป็นชารอนโคเพื่อลงแข่งจีนอสที่แอบเห็นก็คิดว่าไซตามะอยากมีผมก็เลยโทรไปปรึกษากับดรคุเซโนะให้ซะเลยนี่จีนอสฉันไม่ได้ต้องการเส้นสังเคราะห์อะไรทั้งนั้นแหละไฟก็แค่จะลงประลองแทนชารอนโคน่ะวันนี้เลยไปดูด้วยล่ะแล้วเนื้อเรื่องก็ได้ฉายถึงอดีตของกาโร่ว่าตอนเขาเป็นเด็กนั้นเวลาดูหนังก็จะเชียร์ฝ่ายปีศาจมาตลอดแต่ปีศาจไม่เคยชนะเลยสักนิดจนเขาได้รู้ว่าปีศาจไม่มีทางชนะฮีโร่ได้แบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับปีศาจเลยเขาก็เลยตั้งใจว่าเขาจะเป็นปีศาจให้ได้แล้วก็จะไม่ยอมแพ้ใครเด็ดขาดสักวันหนึ่งจะกลายเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดให้ได้แล้วกาโร่ก็ตื่นขึ้นมาที่กองขยะจำไม่ได้เลยสักนิดว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นที่สมาคมฮีโร่หลังจากผู้บริหารถูกหมายหัวอยู่ตลอดสมาคมก็เลยกาส่งฮีโร่ระดับ S ไปคุ้มครองทุกคนก่อนที่จะไปไหนมาไหนด้านกาโร่เขาได้กลับไปที่กบดานและขีดฆ่าฮีโร่ที่เขาล่าไปแล้วส่วนเป้าหมายต่อไปของเขาก็คือคิงฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดตัดไปที่กระบองเหล็กฮีโร่คลาส S เอามาทำภารกิจคุ้มครองเจ้าหน้าที่ของสมาคมแต่พวกปีศาจมันก็ดันบุกมาจริงๆครับกระบองเหล็กก็เลยจัดการไปแบบชิวๆฝั่งของไซตามะเฮียแกก็มาที่สนามประลองจริงๆครับในนามของชารอนโคแห่งสำนักน้ำอัดลมทลายหินรุ่นพี่ของชารอนโคก็โผล่มาทักทายเล่นเอากระดาษปิดหน้าแทบไม่ทันแน่คุยเรื่องเก่าๆของสำนักทั้งเรื่องของกาโร่และก็เรื่องที่ถ้าเขาไม่ออกจากสำนักป่านนี้เขาก็คงกลายเป็นศิษย์เอกของอาจารย์แบงไปแล้วด้านกระบองเหล็กหลังจากจัดการปีศาจตะขาบเสร็จก็มีปีศาจรุ่นพี่ตะขาบโผล่มาอีกมาพร้อมกับปีศาจดอกไม้กลิ่นสลบหลังจากถูกพวกปีศาจรุมกระบองเหล็กก็เกือบจะเดี้ยงแล้วครับแต่พี่แกเป็นอะไรไม่รู้ยิ่งบาดเจ็บยิ่งเก่งเฉยเลยจนชนะปีศาจทั้งสองตัวนั้นมาได้แบบง่ายๆไม่ได้มีไฟแบบนี้มานานแล้วนะเนี่ยยัยลืมถามเป้าหมายของพวกสัตว์ประหลาดไปเลยฮีโร่ระดับ C ที่ตามมาสมทบก็ไม่ทันซะและกระบองเหล็กก็เลยสั่งให้พากรรมการสมาคมหนีไปแต่ว่าตอนนั้นเองปีศาจคุณปู่ตะขาบก็โผล่มาระดับภัยพิบัติมังกรเลยทีเดียวหลังจากที่ทุบหน้ามันไปรัวๆมันก็สะบัดกระบองเหล็กจนกระเด็นไปหากาโร่ที่กำลังเดินมาพอดีพอเห็นว่าเป็นฮีโร่ rank S ก็พุ่งเข้าไปสู้แบบไม่รีรอเลยสักนิดด้านปู่ตะขาบก็ได้เมทัลไนท์มารับมือเพื่อถ่วงเวลาให้พาเจ้าหน้าที่หนีแต่ก็มีปีศาจตัวอื่นออกมาตามอยู่ดีครับตอนนี้มีสัตว์ประหลาดระดับสูงปรากฏตัวเต็มไปหมดเลยฝั่งกระบองเหล็กกับกาโร่สู้กันไปสักพักก็เหมือนกระบองเหล็กจะเสียเปรียบฟาดไม่โดนกาโร่เลยสักนิดแถมโดนสวนกลับเป็นชุดแต่ถึงจะโดนยำเละพี่แกก็ไม่ล้มเลิกสักทีครับแถมเก่งขึ้นเรื่อยๆตอนที่จะจัดการกาโร่ได้นั้นน้องสาวของกระบองเหล็กก็เข้ามาขัดซะก่อนทำให้เขาเสียโอกาสและโดนกาโร่สวนกลับไปเต็มๆและพอกาโร่จะเข้ามาซ้ำน้องสาวก็มาขัดไว้อีกรอบถือว่ารอดไปละกันนะเฮ้ยพอกาโร่เดินจากไปกระบองเหล็กนี่ถึงกับทรุดเลยครับเพราะว่าเขาจะพลังไปเยอะมากพวกปีศาจที่ซุ่มดูอยู่ก็คิดจะเข้าไปจัดการแต่ก็ถูกกาโร่ซัดจนเละมันชวนกาโร่เข้าสมาคมสัตว์ประหลาดแต่กาโร่ก็ไม่สนเลยสักนิดพร้อมกับไล่พวกมันไป พวกปีศาจมาจับลูกชายของเจ้าหน้าที่สมาคมแล้วก็พากันถอนกำลัง ด้านปู่แบงกับปู่บอมที่ตามหากาโร่ก็ไม่เจอสักทีแต่จัดการพวกสัตว์ประหลาดตามรายทางไปเรื่อยๆ ต้องรีบตามหากาโร่แล้วก่อนที่เจ้านั่นจะกลายเป็นแบบนี้ ตอนนี้เกิดเหตุวุ่นวายสัตว์ประหลาดระดับปีศาจออกอาละวาดไปทั่วหลายๆเมืองฟูบุกิก็มารับมือกับปีศาจซาดิสเอาไว้ ที่สนามประลองคู่ต่อสู้คนแรกของไซตามะถูกฝ่ามือเดียวก็ถึงกับน็อกเลยครับ คนอื่นก็นึกว่าคู่ต่อสู้ของไซตามะกระจอก แต่ซุยริวที่มองเห็นก็รู้อยู่ว่าไม่ได้แย่เลย ชักสนุกขึ้นมาแล้วสิพอถึงตาของซุยริวออกโรงเขาก็สามารถล้มคู่ต่อสู้อย่างแม็กสายฟ้าได้แบบง่ายดายจีนอสที่มองอยู่ข้างสนามก็ค่อนข้างประทับใจ มีคนธรรมดาที่เก่งกว่าฮีโร่เยอะเลยแฮะ พวกผู้จัดงานประลองรู้แล้วว่ามีปีศาจออกอาละวาดแถวนี้ก็เลยกะจะพักการแข่ง แต่บาคุซันตัวเต็งของรายการนี้ได้บอกว่าที่นี่มีแต่คนเก่งๆปลอดภัยที่สุดแล้ว ถ้าสัตว์ประหลาดมันโผล่มาแล้วก็ฉันจะจัดการเอง จีนอสที่พอรู้ว่ามีสัตว์ประหลาดออกอาละวาดก็เลยกะจะไปจัดการ เขาไม่อยากให้มีอะไรมาขัดขวางไซตามะเวลาต่อสู้ พี่กระสอบทรายรอบนี้แกโหดมากเลยครับ จัดการปีศาจได้แบบง่ายดายด้านไซตามะเขาได้เข้ารอบมาพบกับบาคุซัน ตัวเต็งการแข่งขันรายการนี้ ผู้มีวิชาลอบสังหารนรกความมืดที่แสนน่ากลัว พวกกรรมการต่างคิดว่าการประลองรอบนี้เขาคงจัดการคู่ต่อสู้ได้แบบง่ายดายแน่ๆเลย บาคุซันพอมองไปที่ไซตามะก็เห็นแต่ช่องว่าง พอเห็นไซตามะเป็นมือใหม่ บาคุซันก็เลยเดินเข้าไปใกล้
เป็นมือใหม่งั้นเหรอแกน่ะ
ไซตามะก็เลยบอกว่าช่วยทำให้ฉันมีประสบการณ์การต่อสู้เหมือนนายบ้างได้เปล่าวะ
ได้สิ ฉันจะแสดงการสังหารแบบจัดเต็มให้แกดู ถ้ารับลูกเตะของฉันได้ กระดูกของแกก็จะแหลกจนยืนไม่ได้ ต่อไปก็ลำตัว ถ้าเตะกลางสังหารหมี ตามด้วยหมัดตรงเสียบอสูร
ชื่อท่ามันก็ยาวแท้
แค่นี้แขนของแกก็จะหัก อวัยวะภายในจะกระเด็นออกมา ต่อไปก็ที่หัว กระโหลกของแกจะแหลก ด้วยดาบสันมือของฉันแกจะ
ก่อนที่พี่แกจะพูดจบเฮียไซตามะก็เสยจนปลิวลิ่วไปเลย <laughs> ข้อหาก็คือเอามือมาจับหัววิกเกือบหลุดเลยโถ่เอ้ยทางด้านสมาคมประชุมว่าคนที่ถูกจับไปก็คือลูกชายของนายทุนที่เอาเงินเข้าสมาคมเยอะมากถ้าหากลูกชายของเขาเป็นอะไรไปต้องมีปัญหาแน่ๆเลยด้านจีนอสที่กำลังสู้กับปีศาจแมลงสาบก็สะบักสะบอมหนักเลยครับเพราะว่ามันเคลื่อนที่เร็วมากแถมใช้จุดยุทธศาสตร์ดีอีกต่างหากสุดท้ายจีนอสก็ใช้กาวที่เหนียวพิเศษที่เตรียมเอาไว้ใช้กับโซนิกเข้าตรึงแล้วก็อัดพลังใส่ในระยะประชิดตูมแต่มันไม่ตายครับหนีไปได้แบบหวุดหวิดเลยแต่ทันใดนั้นเองจีนอสก็ถูกอะไรไม่รู้ที่มีความเร็วสูงพุ่งเข้าชนพอลืมตาก็เจอกับแผ่นหลังของมันเท่านั้นด้านฟูบุกิก็กำลังรับมือกับลูกน้องของตัวเองที่ถูกปีศาจซาดิสเข้าควบคุมโดนแส้ฟาดเละจนหลังแดงเลยครับและก่อนที่นางจะแย่นั้นทัตสึมากิก็โผล่เข้ามาช่วยก่อนเป็นพี่สาวที่ดีจริงๆเลยกลับบ้านไปได้แล้วฟูบุกิเดี๋ยวฉันจัดการเองเจ๊แกก็จัดการพวกลูกน้องของฟูบุกิจนเละเลยครับถามฟูบุกิว่าจะรวมตัวกับพวกกระจอกกระจอกแบบนี้อีกหรือไงตัวถ่วงชัดๆด้านสนามประลองสเน็กได้เจอเข้ากับซุยริวสเน็กถามว่าทำไมซุยริวถึงได้แข็งแกร่งนะซุยริวก็บอกว่าแค่พรสวรรค์เท่านั้นเองนะแถมยังถมถุยใส่สเน็กว่าเป็นฮีโร่ไปทำไมกันเขาไม่เคยเชื่อมั่นในฮีโร่เลยสักครั้งจะมีหรือไม่มีก็ไม่เห็นต่างกันเลยยังไงคนอ่อนแอก็ต้องตายอยู่ดีนี่นะคนที่จะรอดก็มีแต่คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นแล้วก็เตะทีเดียวสเน็กถึงกับน็อกเลยโอ้โหโหดมากและภาพก็ตัดไปที่เกโรเกโรปีศาจปริศนาได้เข้ามารายงานสถานการณ์ให้กับราชาปีศาจโอโรจิชัยชนะจะต้องเป็นของพวกเราแน่ๆครับโอ้โหเนื้อเรื่องชักจะเข้มข้นขึ้นมาแล้วสิครับทุกคนตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นไว้เจอกันได้เลย สวัสดีปีใหม่ 2021 นะครับพี่เมะ สวัสดีเหมือนกันครับ เมะหวังว่าปีนี้ทุกคนจะมีความสุขและจะเป็นปีที่ดีของทุกคนนะ นายจะทำอะไรนะ อย่านะ
แก ไม่ต้องพูด พิกโกโร่ทำไมนายเปลี่ยนไปอะ
นายเองก็กด subscribe ได้นะ ตื่นเร็ว โดนโจมตีแล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกันกดแชร์คลิป กด Follow กด Subscribe ช่องอาริเมะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำ spoil มันๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ